สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกคนเนาะค่ะที่เข้ามารับชมคลิปและก็ติดตามให้กำลังใจ Ammy มาโดยตลอดนะคะ ถึงแม้ว่าจะเฮ็ดคลิปบ่ดีแต่ก็ยังเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็สิมากินข้าวค่ะพี่น้อง กินสุกี้เนาะค่ะเนาะตามที่เคยโชว์ไปแล้วเป็นสุกี้แห้งค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มสูตรกวางตุ้งเนาะค่ะ แล้วก็สิมาเว้ามาคุยกับพี่น้องเนาะค่ะ เรื่องที่ว่า เป็นเมียฝรั่งเนาะค่ะเนาะสุขสบายจริงบ่ <laughs> มันก็สบายอยู่จ้ะสบายเป็นบางเทื่อสุขทุกข์สุขปะปนกันไปเนาะค่ะอ่ะขออนุญาตกินไปนำเว้าไปนำเนาะค่ะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้กินกับน้ำแดงค่ะน้ำชาหมดแล้วก็ ต่อด้วยน้ำแดงค่ะพี่น้องเฮลูบอยค่ะ แมงวันกับเขามาหอดบ้านค่ะพี่น้องที่แรกว่าจะกินนอกบ้านแต่เมื่อนี้ฮ้อนหลายค่ะพี่น้อง เลิกงานมาแล้วก็ว่าสิเฮ็ดกับข้าวอันอีหยังแล้วก็ไปกิน แต่ว่าสู้แดดบ่ไหว เข้ามาในบ้าน Ammy บ่ได้ปิดประตูค่ะพี่น้อง เป็นเมียฝรั่งสุขสบายจริงบ่ คือว่านั่นล่ะค่ะก็มีทั้งคนจนคนรวยคน มีความ ทุกข์สุขปะปนกันไปแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะค่ะเนาะ Ammy ก็ เป็นอีกเมียฝรั่งคนหนึ่งที่แบบว่าบ่ได้มีชีวิตหรูหราอีหยังเนาะค่ะสำหรับคนที่เคยติดตามอันรับชมคลิปมากะ อาจจะรู้ๆกันอยู่เนาะว่าใช้ชีวิตแบบบ้านๆค่ะพี่น้อง ลูกเต้าก็บ่มีนำเขาดอกบ่ทันมีบ่ทันพร้อม มาอยู่เป็น10 ปีบ่ทันพร้อม <laughs> อันย้อนคิดหลายอย่างพี่น้อง สมัยมาก่อนๆบ่ได้เฮ็ดงานก็เลย บ่มีเงินเก็บบ่มีอีหยังมากมายก็เลยบ่ทันได้ตั้งโตได้อยู่พี่น้อง ก็เลยตอนนี้ก็มีงานเฮ็ดอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็บ่อีหยังล่ะบ่ทันมีสัญญาแบบ เขาเอิ้นว่าอีหยังสัญญาอันแบบตลอดไปนั้น สัญญาระยะยาวไหมค่ะมี6 เดือน1 ปี3 เดือนจั่งซี้สลับปะปนกันไปเนาะ Ammy ก็ไปเฮ็ดตามสัญญา แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นจะต่อสัญญาให้อยู่แต่บ่รู้เนาะกะจั่งใดก็ค่อยเป็น กำลังใจให้ Ammy แหน่เด้อจ้าเด้อ ไม่รำคาญแมงวันเด้อพี่น้อง เว้าฮอดไสแล้ว นั่นล่ะค่ะ เห็นเมียฝรั่งหลายๆคนเนาะเพิ่นใช้ชีวิตหรูอยู่สำบายก็อยากได้คือเพิ่นค่ะพี่น้อง ก็คิดว่าโอ๊ยเป็นเมียฝรั่ง คือสิสุขสำบายคักเนาะ บัดได้มาอีหลีแล้วก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แต่ก็บ่อันได้คิดหยังหลายเพราะว่า <laughs> ตามเขามาฮอดบ้านพี่น้อง ต้นหอมค่ะ อันนี้เป็นกระเทียม กำลังออกดอกพี่น้อง กินหัวกินดอกก็คือกัน กินคือกันค่ะพี่น้อง นั่นแหละ เอมี่ก็อยากมาให้กำลังใจหลายๆ คนเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ใช้ชีวิตในแบบของเฮาค่ะ บ่ต้องเอาเจ้าของไปเปรียบเทียบกับไผ มันจะได้บ่มีเรื่องทุกข์ใจเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ ค่ะ ลูกชิ้นทำเองเนาะ ก็ดีใจนำเพิ่น เพิ่นผู้มีชีวิตที่สุขสบาย บ่ต้องได้ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคนเฮาเลือกเกิดบ่ได้ แต่ก็สามารถเลือกที่จะทำหรือว่าบ่ทำก็ได้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็มองในแง่ของเฮาเนาะ คันเฮาเฮ็ดแล้วเฮาสำบายใจหรือว่าสุขใจที่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้ก็เฮ็ดต่อไปนำกันเนาะค่ะเนาะ จ้า มาต่อกันเนาะค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้นี่แม่ย่าเพิ่นเข้ามาหา เพิ่นว่าเฮ็ดหยังอยู่ เพิ่นว่าเงียบแท้ เพิ่นว่า เพิ่นบ่เห็นหน้าเนาะ ก็เลยว่านั่งกินข้าวเฮ็ดวิดีโออยู่จักหน่อยแม่ย่า เดี๋ยวจะออกไปเล่นนำดอก เพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นเหงาค่ะพี่น้อง มีลูกสามคน ทุกคนก็เฮ็ดงานเนาะค่ะ เหลือแต่ผู้เฒ่า บ่ทันมีหลานจักคนก็เลยเนาะ มาหาเฮาเป็นหมู่ ยามเฮาเลิกงานมา มาเคาะประตู หรือว่ามาถามเป็นจั่งใดเฮ็ดงานมื้อนี้นะ บางเทื่อก็มีแม่ย่านี่แหละค่ะ เป็นหมู่ เป็นหมู่ บ่ได้เหงา บ่ได้เศร้าอีหยัง ย่างเล่นเฮ็ดกับคงเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำกันอยู่ แต่ว่าเฮาก็บางเทื่อก็ต้องการเวลาส่วนตัว ก็เลยอยู่ในบ้านเฮ็ดคลิปจั่งซี้ ก็บ่ได้ออกไปหาเพิ่นแหม นั่นล่ะ นั่นล่ะ เว้าเรื่องฮอดเรื่องชีวิตบ่มีไผสมบูรณ์แบบทุกคนหรอกค่ะ หลายๆ คน เอมี่ก็คิดว่า เพิ่นก็อาจจะมีความทุกข์ ถึงแม้ว่าเฮาจะเห็นว่าเพิ่นคือสิมีความสุขทุกอย่าง บ่มีความทุกข์ แต่ก็สิมีอยู่ดอกในบางแง่เนาะ เพราะว่าคนเฮามันบ่สมบูรณ์แบบทุกคนเนาะ แต่ว่าความสุขความทุกข์มันก็มาแป๊บๆ เดียว เดี๋ยวมันก็หายไปเนาะค่ะเนาะ คิดว่าจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ให้กำลังใจเจ้าของไป คันเฮาบ่มีกำลังใจสู้ต่อนี่ เฮาสิบ่มีแฮงอยากเฮ็ดหยังเลย <laughs> ก็คิดในแง่ที่ดีเนาะค่ะเนาะ มาเจอครอบครัว สามี เพิ่นดีกับเฮาพ่อปู่แม่ย่าเพิ่นดีกับเฮากะสุขปานใดแล้วเนาะโชคดี ถือว่าโชคดีแล้วพี่น้อง นั่นล่ะ Ammy ก็เลย อยู่ๆไปพี่น้อง ส่วนอนาคตอีหยังจะเกิดกะ มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะค่ะเฮาก็ค่อยคิดค่อยวางแผนไปในระยะสั้นของเฮาแผนระยะยาวก็อาจจะมีอยู่แต่ว่า มันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เนาะคันมันมีอีหยังฉุกละหุกเกิดขึ้น แต่ว่าตอนนี้เฮาก็ขอใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายแบบทุกมื้อเฮ็ดทุกมื้อให้ดีที่สุด เติมความสุขให้กันตลอด มันสิได้อยู่กันไปแบบราบรื่นเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ ก็เลยมาเว้ามาหัวนำหมู่นำพวก Ammy ก็บ่มีเรื่องอีหยังสิเว้าหลายจ้ะพี่น้อง เฮ็ดงานช่วงนี้ก็เมื่อยอยู่ค่ะ แต่ว่าก็มีความสุขที่ได้เฮ็ดงานเนาะคันเฮาบ่เฮ็ดงานนี่ มันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง มันสิเหงา มันสิเศร้า เพราะว่าชีวิตอยู่พี้คันบ่ได้เฮ็ดงานนี่บ่รู้สิไปเฮ็ดอิหยังพี่น้องอยู่แต่ในบ้านมันก็เบื่อสำบายเกินสำบายสำบายเกินมันก็เบื่อ แต่คันว่ามีเงินให้ใช้ตลอดบ่ขาดกระเป๋า มีเงินถังเงินถุงเงินถังก็คือสิบ่เบื่อดอก <laughs> เนาะ นะพี่น้องจั่งใดก็ขอบคุณหลาย ๆ ที่มา เป็นกำลังใจให้กันตลอดเด้อจ้าเด้อคันผู้ใดมีเอา คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์อีหยังก็มาเว้ามาคุยนำกัน Ammy ก็เป็นคนแบบง่ายๆ ค่ะพี่น้องบ่อยาก เครียดให้ไผ <coughs> บ่มัก ชีวิตแบบ วุ่นวายค่ะพี่น้องมักแบบสำบายสำบายอยู่นี่ก็เลยแบบบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอก Ammy ก็เลยสบายคล้ายๆบ้านเฮาน่ะพี่น้อง นั่นล่ะ จ้ามื้อนี้ก็ คือสิกินบ่แล้วดอก คุยกับไปย่าไปพักหนึงแล้ว เจ้าของก็มากินอีก เดี๋ยวมันสิยาวเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาติดตามรับชมคลิปให้ Ammy เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปกินต่อให้มันเบิดก่อนเนาะจ้าบ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ